สวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับขอเชิญฟังคำสอนนะครับตั้งใจฟังให้เกิดความเชื่อและนำไปปฏิบัตินะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคำสอนของ New Hope International Church นะครับขอบคุณมากครับพบกันในคำสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องยินดีที่มาใช้เวลาร่วมกันนะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องนั้นได้รับพระพรเกิดผลเป็นพระพรกับคนมากมายเติบโตฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้ที่พระเจ้ายิ้มลงมาจากสวรรค์นะครับในคำสอนหรือคำอธิษฐานชุดนี้ที่เรียกว่าอธิษฐานตามพระสัญญาเนี่ยนะครับผมทำไว้หลายตอนคงจะไปในที่สุดเป็นร้อยๆตอนนะครับเพราะเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราจะอธิษฐานด้วยกันและเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานความเชื่อนั้นมาจากการได้ยินพระวจนะที่มีการเจิมของพระเจ้าดังนั้นเราจะอ่านพระสัญญาของพระเจ้าและเพิ่มความเชื่อเมื่อเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเราก็จะเกิดผลความเชื่อเข้ามาความกลัวจะออกไปความเชื่อเข้ามาโรคภัยไข้เจ็บออกไปความเชื่อจะเข้ามาทดแทนสิ่งไม่ดีในชีวิตของเราเช่นความกังวล ความท้อถอยความกลัวความหลงผิดโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งมันจะออกไปเมื่อความเชื่อและพระคำของพระเจ้าเข้ามาในหนังสือ2โครินธ์บทที่1ข้อ20บอกว่าเพราะไม่ว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้มากมายเท่าใดสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นจริงในพระคริสต์ดังนั้นโดยทางพระองค์เราจึงขานรับว่าอาเมนเพื่อเทิดพระเกียรติสิริของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงทุกข้อนะครับแต่เราอธิษฐานและเราเชื่อว่าพระสัญญาเป็นจริง โดยทางพระคริสต์เราไปรับพระสัญญาสิ่งที่พระเจ้าทำให้สำเร็จผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและทรง ปลดปล่อยเราออกจากความบาปและโซ่ตรวนและเราก็ตอบว่าอาเมนคือขอให้เป็นอย่างนั้น เมื่อเรามีความเชื่อและเรามาหาพระเยซูอธิษฐานผ่านทางพระเยซูไปหาพระบิดาแล้วเราบอกว่าอาเมนแล้วอธิษฐานด้วยความเชื่อเมื่อเรารับสิ่งดีตามคำพระสัญญาของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าให้แต่สิ่งดีกับเรานะครับพระองค์ไม่เคยให้สิ่งร้ายกับเราแล้วเมื่อเรารับสิ่งดีเหล่านั้นเราก็สามารถไปเป็นพยานบอกคนว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรและเราก็ถวายพระเกียรติให้แก่พระเจ้าชีวิตของเราจะเทิดพระเกียรติให้แก่พระเจ้านี่เป็นประสบการณ์ของผมมาแล้ว40ปี ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาพระคัมภีร์นำไปปฏิบัติอธิษฐานตามพระสัญญาอธิษฐานเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตในการอธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเรื่องต่างๆเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องคริสตจักรเรื่องเงินเรื่องการงานทุกอย่างแล้วผมก็สามารถเป็นพยานได้และผู้ที่ได้รับเกียรติใครครับไม่ใช่ผมนะครับพระเจ้าของเราได้รับเกียรติโยชูวาบทที่21ข้อ45บอกว่าสรรพสิ่งอันดีทุกอย่างซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้นไม่ขาดสักสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้นแต่ทุกคนพูดสิครับสำเร็จทั้งสิ้น พระสัญญาของพระเจ้าดีทุกอย่างไม่มีอะไรที่เลวหรือชั่วร้ายเลยและพระเจ้าบอกว่าพระสัญญาที่พระองค์มีต่อพวกเราที่เป็นผู้เชื่อนั้นไม่ขาดสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้นสำเร็จทั้งสิ้นไหนทุกคนพูดสิครับสำเร็จ ไหนทุกคนพูดสิครับทั้งสิ้นเอเมนพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นควรจะอยู่ในหัวใจของเราอยู่ในความคิดของเราทั้งกลางวันและกลางคืนและเราทนมั่นใจว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นจะสำเร็จทั้งสิ้น ไม่มีพระวจนะตอนไหนไม่มีพระสัญญาตอนไหนที่จะล้มเหลวเลยแม้แต่ข้อเดียวเราต้องเชื่อ และเราอธิษฐานและเรา รับด้วยความเชื่อแล้วเราพูดออกมาและเราจะเห็น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับพระวจนะและพระสัญญาของพระเจ้าสดุดีบทที่89ข้อ34บอกว่าเราจะไม่ฝ่าฝืนพันธสัญญาของเราหรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะไม่ ฝ่าฝืนพันธสัญญาของพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญาเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อทำตามคำสัญญาของพระองค์ พันธสัญญาหมายความว่าคนสองคนนะครับทำสัญญากันใช่ไหมครับถ้าคนนี้ทำอย่างนี้คนนี้ก็จะทำอย่างนั้นเราก็ต้องทำส่วนของเราพันธสัญญาเรามีพันธสัญญากับพระเจ้าเราทำส่วนของเราคือเชื่อในพระเยซูกลับใจจากความบาปดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมดำเนินชีวิตที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเชื่อฟังพระเจ้ารักพระองค์รักกันและกันช่วยกันสร้างคริสตจักรประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกเราทำส่วนของเราพระเจ้าก็จะทำส่วนของพระองค์เพราะพระองค์รักษาพันธสัญญาคือพระองค์จะอวยพรเราดูแลชีวิตของเราพระองค์จะไม่พลิกแพลงถ้อยคำที่ออกมาจากริมฝีปากของพระองค์เลย เราสามารถที่จะวางใจได้ว่า สิ่งที่พระองค์สัญญาเรานั้นจะสำเร็จเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและรักษาคำสัญญาผมจะอ่านพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสือโยบนะครับว่าเมื่อเราทั้งหลายดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเราไม่ทำบาปอย่าไปฟังคำสอนที่บอกว่าทำบาปไม่เป็นไรนะครับอย่าไปฟังคำสอนบอกว่าโอ้พระคุณมีมากพอทำบาปไม่เป็นไรไปเจ้าชู้ไปโกงเงินเย่อหยิ่งจองหองไม่ต้องไปโบสถ์ไม่ต้องรับใช้นั่งอยู่บ้านดูทีวีไม่ใช่นะครับเราต้องดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าแล้ววันคืนที่หลังของชีวิตของเรา วันต่อมาอาจจะ10ปีต่อมา20ปีต่อมาจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าวันนี้พระเจ้าจะอวยพรเรามากขึ้นมากขึ้นโยบบทที่8ข้อ5ถึงข้อ7บอกว่าถ้าท่านเองจะแสวงหาพระเจ้า และวิงวอนองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตอนนี้เรามาแสวงหาพระเจ้าร่วมกันแล้วเรามาวิงวอน คือพูดง่ายๆก็คือเราดำเนินชีวิตที่แสวงหาพระเจ้าเช่นผมไม่เคยขาดโบสถ์ผมไม่เคยขาดกลุ่มสามัคคีธรรม ผมไม่เคยขาดการประชุมไม่เคยขาดการไปค่ายผมอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันผมฟังคำสอนทุกวันผมรับใช้พระเจ้าผมสัตย์ซื่อทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ผมทำผมแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเมื่อสักครู่นี้คุยกับอาจารย์ดาขณะขับรถมาที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Shoreline Marina Long Beach California นะครับเรามาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่และมางานค่ายที่นี่ที่ Long Beach แล้วยังคุยกันบอกว่าเนี่ยก่อนเราจะซื้อบ้านเราก็คิดว่าเราจะซื้อบ้านที่คนไปประชุมได้ง่ายไปได้ง่ายไม่ไกลมีที่จอดรถแล้วแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนในการซื้อบ้านในการทำงานในการใช้เงินทุกอย่างเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและเราก็อธิษฐานวิงวอนอยู่เรื่อยๆอธิษฐานเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคริสตจักรเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานอธิษฐานเรื่องเงินเรื่องการงานเราวิงวอนต่อองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เรารู้ว่าพระเจ้าของเรามหิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่ถ้าท่านบริสุทธิ์ และเที่ยงธรรมแน่ละนี่ข้อ6พระองค์จะทรงเฝ้าระวังท่านก็จะปกป้องเราดูแลเราและจงทรงบูรณะที่อาศัยอันชอบธรรมของท่าน พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเราอธิษฐานอยู่เป็นประจำเข้ากลุ่มอธิษฐานอธิษฐานส่วนตัวแล้วเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์พี่น้องอยากหนุนใจนะครับอย่าดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยบาปโกงเขาโกหกนินทาแกล้งคนอื่นเย่อหยิ่งจองหองสร้างอาณาจักรของตัวเองอยากจะจับไมโครโฟนว่าตัวเองจะได้ดังสร้างชื่อเสียงของตัวเองอย่าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นความบาปและเย่อหยิ่งจองหองและพูดจาไม่ดีต่อว่าคนอื่นโจมตีคนอื่น และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมเราต้องกลับใจทุกๆวันพระองค์บอกว่าพระองค์จะเฝ้าระวังเราพระองค์จะดูแลเราและจะทรงบูรณะที่อาศัยอันชอบธรรม ของเราก็คือพระองค์จะทรงกู้คืนทุกอย่างถ้าเราเสียบ้านไปเราจะได้บ้านคืนเสียเงินไปเราจะได้เงินคืนสุขภาพของเราถูกมารแกล้งเราจะได้สุขภาพคืนคำว่าบูรณะก็คือกู้คืนมาให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเราจะอธิษฐานว่าขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเป็นนักอธิษฐานเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และชอบธรรมข้าแต่พระบิดาเจ้าโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และความชอบธรรมและพระคุณของพระองค์และความเมตตาของพระองค์ขอพระองค์ช่วยพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมอธิษฐานกับลูกตอนนี้ที่เขาทั้งหลายจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ไฟของพระเจ้าเผาผลาญในจิตใจของเขากระตุ้นให้เขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและเขาจะอธิษฐานด้วยความเชื่อเป็นประจำพวกเขาจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กลับใจไม่เล่นกับบาปไม่เชื่อฟังมารไม่ล้มลงไปในการทดลองเขาจะเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์เขาจะไม่โกหกโกงกระร่อนเอาเปรียบเอารัดคนอื่นเขาจะไม่ใช่คนเย่อหยิ่งจองหองสร้างอาณาจักรของตัวเองสร้างชื่อเสียงของตัวเองแต่อยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นพระพรแก่ พระเยซูคริสต์และคนของพระเจ้าและคริสตจักรของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าช่วยเราด้วยให้เป็นคนประเภทนั้นเป็นคริสเตียนประเภทนั้นในยุคนี้พระองค์จะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราและเราอธิษฐานร่วมกันว่าเมื่อเราทำอย่างนั้นเราขอพึ่งพระสัญญาของพระองค์เราเชื่อว่าพระองค์จะเฝ้าระวังชีวิตของพวกเราและจะทรงบูรณะกู้คืนทุกอย่างที่เสียไปไม่ว่าจะเงินทองชื่อเสียงการงานธุรกิจการรับใช้สิ่งต่างๆที่โดนมารขโมยไปพระองค์จะบูรณะและจะกู้คืนให้กับเราในนามพระเยซูเราอธิษฐานแล้วเราสั่งเอเมนข้อ7พระคัมภีร์บอกว่าแม้เบื้องต้นของท่านจะเล็กน้อยแต่ต่อไปเบื้องปลายของท่านจะใหญ่โตอย่างยิ่งโอ้โห ถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เชื่อฟังพระเจ้ารักพระเจ้ารักพี่น้องสร้างอาณาจักรของพระเจ้านะครับและดำเนินชีวิตที่กลับใจอธิษฐานเป็นประจำนะครับแม้เราเริ่มต้นเล็กๆแต่ในที่สุดเบื้องปลายจะใหญ่โตพี่น้องอาจจะเริ่มคริสตจักรตอนนี้มีไม่กี่คนหรือพี่น้องเริ่มงานรับใช้ตอนนี้มีไม่กี่คนหรือผมเนี่ยกาจันดาเริ่มต้นชีวิตเราแต่งงานนะครับตอนแรกไปอยู่บ้านของ บ้านหลวงนะครับบ้านของรัฐบาลที่เมืองจันทบุรีไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อเตียงเราต้องเอาผ้าห่มมาปูบนพื้นแล้วนอนบนพื้นกันเพราะเราไม่มีเงินนะครับไม่มีอะไรเลยเราก็ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไปโบสถ์ชีวิตใหม่ที่เมืองจันทบุรีเรารับใช้เราร่วมมือกับมิชชันนารีที่นั่นอาจารย์แดนกับแฟนคอป เราก็รับใช้สัตย์ซื่อถวาย10 ลด ว้าวพี่น้องนี่40 ปีผ่านมาแล้วนะครับหลังจากรับเชื่อตอนนั้นคือเบื้องต้นครับเรามีเล็กน้อยมากตอนนี้เรามาถึงจุดในชีวิตที่เรามีอะไรใหญ่โตขึ้นมามากมายมีบ้านใหญ่ขึ้นมีคริสตจักรใหญ่ขึ้นมีคนเข้ามารับใช้ร่วมกับเราเป็นพันๆคนโอ้พี่น้องเราเริ่มต้นเล็กแต่ถ้าเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในที่สุดนะครับเบื้องปลายของเราจะใหญ่โตอย่างยิ่งไม่ใช่ใหญ่โตธรรมดานะครับอย่างยิ่งให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอประกาศพระสัญญาของพระองค์ว่าพี่น้องทุกคนที่กำลังเริ่มชีวิตอาจจะเพิ่งจบการศึกษาหรือเป็นเด็กอยู่หรือว่าเขาเพิ่งเริ่มเปิดคริสตจักรเริ่มงานรับใช้เริ่มกลุ่มสามัคคีธรรมหรือเขาเริ่มธุรกิจการงานเขาเพิ่งแต่งงานเริ่มครอบครัวใหม่ยังไม่มีลูกยังมีบ้านเล็กๆหรือยังต้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่หรืออะไรก็ตามในชีวิตของเขาที่เพิ่งเริ่มแต่เขาสัตย์ซื่อเขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเขาเชื่อฟังพระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้ากลับใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์โดยพระคุณของพระองค์โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกเชื่อว่า แม้เบื้องต้นของเขาจะเล็กน้อยแต่ ต่อไปเบื้องปลายของเขาจะใหญ่โตอย่างยิ่งและวันหนึ่งอีก10ปี20ปี30ปี50ปีข้างหน้าเขาจะบอกว่าโอ้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานและพระองค์ได้รับเกียรติจริงๆเราอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นและดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าให้พระองค์ยิ้มลงมาจากสวรรค์เมื่อเรา ประกาศน้ำพระทัยของพระองค์ออกมาด้วยปากของเราพระองค์จะทำ สิ่งเหล่านั้นให้แก่เราสำเร็จแต่กุญแจก็คือพันธสัญญานี้คือเราทำส่วนของเราคือเดินกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อและดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและพระองค์จะทำสิ่งที่เราประกาศออกมาด้วยปากโยบบทที่22ข้อ21ถึง28บอกว่าจงปรองดองกับพระเจ้าก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ากลับใจทุกๆวันอย่าทำบาปเชื่อฟังพระวจนะรักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าไปโบสถ์รับใช้สัตย์ซื่อปรองดองอย่ามีเรื่องกับพระเจ้านะครับอย่าทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธและอยู่อย่างสันติ แล้วสิ่งดีจะมาถึงท่าน พระคัมภีร์สัญญาว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าไม่มีเรื่องที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยเราสิ่งดีจะมาถึงเราสิ่งดีจะมาถึงเราขอจงรับคำสั่งสอนจากพระโอษฐ์ของพระองค์และเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจของท่านนี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำสอนออกมามากมายเพื่อให้ท่านได้รับคำสอนเข้าไปในใจของท่านและเก็บไว้ในนั้นเพื่อท่านจะเอาไปปฏิบัติและท่านจะมีความเชื่ออยากเชิญพี่น้องให้ฟังคำสอนหลายๆชุดมากๆหลายๆครั้งหนึ่งคำสอนเนี่ยฟังหลายๆเที่ยวนะครับเก็บเข้าไปในใจอย่าแค่ฟังผ่านหู ถ้าท่านกลับมาหาองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็คือเมื่อเราทำบาปเรารู้ตัวเราทำผิดเรากลับมาหาพระองค์กลับใจขอพระองค์ยกโทษท่านจะได้รับการซ่อมแซมถ้าท่านทิ้งความอธรรมให้ไกลจากเต็นท์ของท่านก็คืออย่าดำเนินชีวิตในความบาปกลับใจทุกๆวัน ยอมต่อพระเจ้ายอมเชื่อฟังพระวจนะพระองค์บอกของดีจะมาถึงเรานะครับและพระองค์จะดูแลเราถ้าท่านถือว่าแร่ทองคำเป็นเหมือนผง คลีดิน และทองคำเมืองโอฟีเหมือนหินในลำห้วย และถ้าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นทองคำของท่านและเป็นเงินที่ประเสริฐของท่านหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเรารักพระเจ้ามากกว่าเงินทองพระองค์จะเป็นทองของเราพระองค์จะเป็นคำตอบนำความมั่งมีความเจริญมาแก่เราให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอประกาศด้วยปากและสัญญาพระองค์ว่าพระองค์จะเป็นทองคำและเป็นเงินของเราเราจะไม่รักโลกนี้เราจะไม่รักสิ่งของเงินทองทรัพย์สมบัติในโลกของเหล่านี้ข้าแต่พระองค์เรารู้ว่าวันหนึ่งมันจะหมดไปมันจะไปอยู่ในมือของคนอื่นเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะเอาไปไม่ได้เราขอรักพระองค์ก่อนเราจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและถ้าเราทำผิดขอพระองค์ยกโทษบาปเราจะกลับใจทุกๆวันเรามาหาพระองค์เจ้าเราจะไม่ดำเนินชีวิตที่ดื้อด้านต่อพระองค์เราจะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อนและสิ่งดีจะมาหาพวกเราและพระองค์จะเป็นเงินทองของเราพระองค์จะอวยพรเราพระองค์จะดูแลชีวิตของเราเราขอสัญญากับพระองค์และประกาศด้วยความเชื่อว่าสิ่งดีจะมาเมื่อเรากลับใจและกลับคืนดีกับพระองค์และแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ข้อ26พูดต่อแล้วท่านจะปิติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และเงยหน้าของท่านหาพระเจ้า ท่านจะอธิษฐานต่อพระองค์และพระองค์จะทรงฟังท่าน และท่านจะแก้บนของท่านเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราอธิษฐานเรากลับใจดำเนินชีวิตที่ให้เกียรติพระองค์แสวงหาพระองค์ พระองค์จะฟังคำอธิษฐานของเราและ เมื่อเรารักษาคำสัญญาของเราเราสัญญาพระองค์บอกว่าเราจะรับใช้ในคริสตจักรนี้เราจะรับใช้ในแผนกวิดีโอเราจะรับใช้ในแผนกเด็กเราจะไปงานพันธกิจเราจะไปช่วยยกกระเป๋าเราสัญญาพระเจ้าว่าเนี่ยพระเจ้าทำงานในใจบอกช่วย อาจารย์คนนี้ให้ทำงานเนี้ยแล้วเราก็รักษาคำสัญญาเราทำอย่างสัตย์ซื่อเลยช่วยอาจารย์คนนั้นพระเจ้าบอกว่าให้ไปช่วยแผนกเด็กไปดูแลเด็กเราก็สัตย์ซื่อทำงานแผนกเด็กไม่บ่นไม่ขาดไม่เกเรเรามีความรับผิดชอบวันอาทิตย์นี้ เราก็ ทำไปเราไปวันอาทิตย์ถ้าท่านอยู่แผนกฉายแผ่นใสหรือแผนก PowerPoint นะครับท่านก็ฉายอย่างดีท่านแก้บนของท่านแปลว่าอะไรแปลว่าท่านรักษาคำสัญญาที่ท่านมีต่อพระเจ้าท่านก็ดูฟังกดไป PowerPoint แทนที่จะนั่งเล่นโทรศัพท์ไป แล้วก็กดแล้วก็ช้าขึ้นไปไม่ทันท่านทำงานอย่างจริงจังให้กับพระเจ้าถ้าท่านสัญญากับพระเจ้าว่าท่านจะรักภรรยาของท่านวันแต่งงานท่านมีการให้คำสัญญาก่อนภรรยาและสามีบอกจะรักก็รักเขาไปจนตลอดชีวิตท่านรักษาคำสัญญาว่าท่านจะถวายสิบลดท่านก็ถวายสิบลดถ้าท่านทำอย่างนั้นนะครับคำอธิษฐานของท่านพระองค์จะตอบพระองค์จะฟังท่านเพราะท่านเป็นผู้ที่รักษาคำสัญญาที่บนไว้กับพระเจ้าคำว่าบนหมายความว่าท่านสัญญาว่ากับพระเจ้าว่าจะทำอะไรท่านก็สัตย์ซื่อทำไปข้อ28บอกว่าท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่านว้าวผมชอบคำสัญญาของพระเจ้าอันนี้มากเลย หมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าก่อน เราทำตามที่เราสัญญากับพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้ากลับใจ ขอพระเจ้ายกโทษบาปเราเราตัดสินใจจะทำสิ่งใดที่พระเจ้านำทางเรา ประกาศออกมาด้วยปากว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จมันก็จะสำเร็จสมประสงค์อย่างผมเนี่ย พอมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆอยากเป็นหมอผ่าตัดสมองที่มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จเพื่อเอาเงินทองไปรับใช้พระเจ้าและใช้อิทธิพลในความเป็นหมอของผมนำคนมากมายมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ความสำเร็จจริงๆตอนนี้ผมเกษียณแล้วนะครับแต่มองย้อนกลับไปมันสำเร็จจริงๆสมประสงค์จริงๆมีคนไข้มากมายมาที่คริสตจักรของผมมารับเชื่อเป็นฝรั่งส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ชีวิตเป็นพระพรกับคนมากมายพระเจ้าบอกว่าให้เปิดคริสตจักรที่ New Hope ที่ Seattle ผมก็ทำตาม ผมสัตย์ซื่อแล้วตอนนี้มันก็สำเร็จมีคริสตจักรที่ดี เด็กรุ่นที่2รุ่นที่3เด็กวัยรุ่นขึ้นมาเขารักพระเจ้ากัน เด็กๆในโบสถ์ก็รักพระเจ้าโตขึ้นมารับใช้พระเจ้าคริสตจักรเป็นพระพรแก่คนมากมายและยังไม่พอนะครับถ้าเราทำอย่างนั้นแสงสว่างจะส่องทางให้เราพระองค์จะนำทางเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำทางเราไปอย่างไรทำอะไรพระองค์จะบอกเรา จะมีแสงสว่างอยู่หน้าเราให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอประกาศ และ พูดออกมาพระสัญญาของพระองค์ว่าเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์กลับใจทุกๆวันเชื่อฟังพระองค์เอาพระคำของพระองค์เอาพระสัญญาเอาคำสั่งของพระองค์เข้ามาในใจของเราและเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะปกป้องเราข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอประกาศการปกป้องจากพระเจ้าพระองค์จะกู้คืนสิ่งที่เราเสียไปและสิ่งที่พระองค์บอกเราให้ทำสิ่งที่พระองค์เรียกเราให้ทำในชีวิตอาจจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูเป็นสบเป็นภรรยาที่ดีหรือเป็นนักธุรกิจอะไรก็ตามข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์จะให้เราทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จสมประสงค์สิ่งที่เราเรียกเราพระองค์จะเจิมเราแสงสว่างลงมาจากสวรรค์เจิมเราและนำทางเราทุกๆวันเราจะไม่ทำผิดพลาดเราจะไม่เกิดปัญหาเสียเงินเสียทองไปเกิดอุบัติเหตุและตายเราจะไม่ตัดสินใจผิดในเรื่องธุรกิจในการรับใช้ขอแสงสว่างของพระองค์นำเราด้วยในนามพระเยซูของพระองค์ช่วยพี่น้องทุกคนที่เข้ามาอธิษฐานกับลูกด้วยในนามพระเยซูเอเมนแล้วมันจะเป็นไปอย่างนั้นเอเมน โยบบทที่22ข้อ28บอกว่าสิ่งที่ท่านตัดสินใจจะสำฤทธิ์ผลและแสงสว่างจะส่องทางให้ท่านเห็นไหมครับพี่น้องนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าผมอ่านซ้ำอีกทีเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ท่านตัดสินใจที่พระเจ้านำท่านมันจะสำเร็จสม ผลทุกประการเพราะท่านเป็นคนที่รักพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอธิษฐานเป็นประจำและกลับใจอยู่เรื่อยๆและเชื่อฟังพระเจ้าโยบบทที่42ข้อ12ถึง13บอกว่าและพระยาเวห์ทรงอวยพรชีวิตตอนปลายของโยบมากยิ่งกว่าตอนต้นของท่าน และท่านมีแกะ 14,000 ตัวอูฐ 6,000 ตัววัวผู้1,000 คู่ลาตัวเมีย1,000 คู่ท่านมีบุตรชาย7คนและบุตรหญิง3คนมารซาตานโจมตีโยบ โยบเสียลูกไปหมดเลยเสียชีวิตไปหมด เสียของไปหมดสัตว์เลี้ยงอะไรไปหมดแต่โยบตัดสินใจแสวงหาพระเจ้ากลับใจ และเชื่อพระเจ้าต่อไปเกิดอะไรขึ้นครับบั้นปลายชีวิตของเขา มันสูงมากกว่าตอนต้นซะอีกเขารวยอยู่แล้วตอนต้น แต่ตอนท้ายเขารวยกว่าเดิมเขามีมากกว่าเดิมและพระเจ้าก็ประทานลูกให้อีกตั้ง10คนตามที่เราอ่านพระคัมภีร์เมื่อสักครู่นี้พระสัญญาของพระเจ้าว่าผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอธิษฐานคุยกับพระเจ้าเป็นประจำกลับใจดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า และยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเก็บพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจอยากหนุนใจนะครับพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันฟังคำสอนทุกๆวันนะครับเข้าไปในใจแล้วเอาไปปฏิบัติและเชื่อปฏิบัติเชื่อประกาศออกมาอธิษฐานออกมาพี่น้องแม้พี่น้องเริ่มต้นเล็กๆแต่บั้นปลายมันจะใหญ่โตอย่างยิ่งเหมือนกับโยบให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่ดีกว่าตอนนี้ ตอนที่เริ่มต้นมันใหญ่โตยิ่งกว่าเดิมมันจะเกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาอธิษฐานกับลูกในตอนนี้ลูกเชื่อว่าข้าแต่พระบิดาเจ้า คนของพระองค์เจ้าที่ปฏิบัติตามคำสอนนี้และอธิษฐานร่วมกับลูกนี้จะเห็นความก้าวหน้าสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้นไปบนภูเขาจะเป็นเหมือนนกอินทรีชีวิตของเขาจะดีขึ้นบ้านของเขาจะดีขึ้นการเงินจะสูงขึ้นชีวิตเขาจะแข็งแรงขึ้นมีการเจิมสูงขึ้นมีพระพรมีพระคุณมีความโปรดปรานสติปัญญาสูงขึ้นการรับใช้ของเขาตอนเริ่มใหม่ๆอาจจะเล็กน้อยแต่เขาจะขยายเติบโตขึ้นดีขึ้นข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าธุรกิจการงานของเขาจะดีขึ้นการเงินดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นแข็งแรงอายุยืนยาวเหมือนโยบข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกหลานของเขาจะมีพระพรในนามพระเยซูเอเมนเชื่อและจะได้เราอธิษฐานร่วมกันจริงไหมครับเอเมนขอบคุณมากครับที่มาใช้เวลาอธิษฐานร่วมกับผมอย่าลืมไปอธิษฐานในตอนอื่นๆในคำสอนและคำอธิษฐานชุดนี้ชื่อว่าอธิษฐานตามพระสัญญานะครับผมจะทำไปร้อยๆตอนเลยนะครับเพราะมีคำสัญญาในพระคัมภีร์มากมายที่เรามาอ่านและท่านฟังแต่ละตอนหลายๆครั้งอธิษฐานและท่านจะเห็นการอัศจรรย์จริงๆนะครับพี่น้องเรารักพี่น้องนะครับและเราอยากเห็นพี่น้องเกิดผลในชีวิตเชื่อว่าพี่น้องจะฉายพระแสงของพระองค์ออกมา เราเชื่อว่าพี่น้องจะเห็นพระสัญญาของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของพี่น้องจริงๆนะครับกรุณากดไลค์และกดติดตามคำสอนของ New Hope International นะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบคุณครับแล้วเราพบกันอีกนะครับ ดีใจมากภูมิใจพี่น้องมากที่พี่น้องฟังคำสอนจนจบและผมเชื่อเลยว่าพี่น้องเป็นคนนั้นล่ะที่จะนำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตและจะเห็นพระพรเห็นการเกิดผลหนังสือฮีบรูบทที่4ข้อ3บอกว่าสำหรับเราผู้ที่มีความเชื่อแล้วจะได้เข้าสู่การพำนักก็คือการพักผ่อน พี่น้องครับผมเชื่อเลยว่าคำสอนนี้ทำให้ท่านมีความเชื่อมากขึ้นและพี่น้องจะสามารถ พักผ่อนในวิญญาณของท่านและพี่น้องจะเป็นผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยชัยชนะพระพรเพราะว่าพี่น้องนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับ ฟังคำสอนแต่ละตอนหลายๆเที่ยวนะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจและเพิ่มความเชื่อนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในงานฟื้นฟูในงานค่ายในประเทศของท่านในเมืองของท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามคำสอนของพวกเรานะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ พระเจ้าเจิมพี่น้องและอวยพรพี่น้องนะครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน